สวัสดีครับโค้ชเต้นะครับวันนี้รายการ Overhead Coach นะครับเรามากันที่ช็อปของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่สยามนะครับวันนี้โค้ชเต้มาสัมภาษณ์พี่ชายอีกคนหนึ่งเป็นบุคลากรของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้โค้ชเต้จะไปสัมภาษณ์ใครเราไปกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
กลับมาพบอีกครั้งนะครับกับรายการ Overhead Coach นะครับวันนี้โค้ชเต้มีแขกรับเชิญสุดพิเศษเลยนะครับวันนี้เรามากันถึงที่ช็อปบุรีรัมย์ที่สยามเลยนะครับแขกรับเชิญวันนี้เป็นพี่เหลืองเลยครับของเราเองเป็นผู้จัดการพัฒนาในฝ่ายเยาวชนของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับยังไงเต้ให้พี่เหลืองแนะนำตัวเองหน่อย
อ่าได้ครับก็ชื่อเหลิงนะครับก็เถลิงกิจบัญชาสุริกุลครับก็ ทำงานตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายพัฒนาเยาวชน ให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับตอนนี้
อืม อ่า ต้องต้องบอกก่อนว่าที่ เหตุผลส่วนตัวเลยที่เลือกพี่เหลืองก็เป็นพี่ชายที่รักแล้วเราเรียนเซนต์คาเบรียลด้วยกันด้วยมันก็เลยรู้สึกว่าจะคุยกันง่าย
อ่าครับ จบมากี่ปีแล้วครับ
โอ้โหนานมากเลยพูดเรื่องอายุเลยอันนี้ซีเรียสเลยทันทีนะครับเรื่องแรกก่อน
ครับ
พี่เหลืองเข้ามาอยู่ใน สโมสรบุรีรัมย์
อืม
ได้ยังไงเนี่ยพี่เหลืองลองเล่าคร่าวๆดูหน่อย
โอ้ อย่างแรกจริงๆแล้วนะพี่กับวงการฟุตบอลไกลกันมากเลยนะ
อืม แต่พี่เหลืองเป็นคนชอบฟุตบอลนะผมบอกก่อนนะอ่า
อ่าแต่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 ผมอะดูฟุตบอลแต่เด็กอ่าตั้งแต่แบบโอ้ไทยลีกที่สนามศุภดูตลกอะไรเงี้ยตอนนั้นสนามศุภก็แข่งสองคู่สี่โมงหกโมงเราก็ไปดูตั้งแต่เด็กแต่ไม่มีคนดูเลยนะ
อืม อืม อ่า
มีแต่ญาติพี่น้องของนักบอลไปดู
อ่าใช่
เออเราชอบบอลไทยมากก่อนทุกทุกคนก็ดูดูแต่บอลนอกเอ้ยเราแม่งไปดูบอลไทยบ้าป่าวะเฮียนะเออ
อืมอืม
ก็ชอบบอลไทยตั้งแต่ตอนนั้นมาเรียนก็ได้เข้าไปเรียนที่จุฬาเรียนเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ไอทีก็ไม่เกี่ยวกับฟุตบอลเลยแต่ก็เราได้ไปดูพวกฟุตบอลของจุฬา
ครับ
มันมีบอลจุฬายูไนเต็ดเนี่ยจุฬาศรีพัฒนาเมื่อก่อนเราก็เข้าไปดูนะครับตรงนั้นแล้วก็พอจบมาเราก็ทำงานไอทีก็แทบยังไม่เกี่ยวกับฟุตบอลเลยจน
อ่า ครับ
มาช่วงเมื่อห้าปีที่แล้ว
อืม
ไปดูบอลที่บุรีรัมย์ เจอพี่ทัศเทพพอดี
อืม
ที่เป็นผู้จัดการทีมบุรีรัมย์ในตอนนั้น
อ่าครับ
พี่ทัศเทพก็ถามเออสนใจมาทำงานฟุตบอลไหมอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นก็ยังทำงานไอทีอยู่นะครับ
ครับ
อืมเราก็เออฟุตบอลแม่งเราก็ชอบนี่หว่าใช่ไหมก็อยากลองนะ
ครับ
อืมก็เลยตอบพี่ทัศเทพเออลองดูก็ได้อะไรเงี้ยก็เลยได้เข้ามาซึ่งพี่พี่ทัศเทพแกก็ให้มาทำเกี่ยวกับเรื่อง academy ของบุรีรัมย์ตรงนี้ครับจนถึงทุกวันนี้
อืม ความฝันไหมพี่ความฝันไหม
ก็นิดหนึ่งก็เป็นความฝันก็อยากลองทำดูนะฟุตบอลคือแบบเราดูอาจจะเล่นเกมมาเยอะ
นะครับ ครับ
เอฟเอ็ม
อ่าครับ
อะไรเงี้ยได้คุมทีมแต่อาจจะไม่ชุดใหญ่แต่ก็คุม academy มันก็ คือคือกันไปด้วย
ตลอดที่ระยะเวลาพี่เหลืองเนี่ยอยู่บุรีรัมย์มาห้าปีเนี่ย
ครับ ครับ
ผ่านน้องๆนักกีฬาหลายคนมาเยอะ
อืม
น้องคนไหนบ้างที่พี่เหลืองเห็นตั้งแต่เด็กเลยจนปัจจุบันเนี่ย ขึ้นเล่นชุดใหญ่แล้ว
อืมก็ต้องบอกเต้ว่าโอ้โหค่อนข้างหลายคนนะห้าปีผ่านมาหลักๆเนี่ยสุพนัทอ่ะแน่นอนตอนนี้
อืม อ่าครับ
ทีมชาติชุดใหญ่ไปละสุพนัทเหมือนตาดาวรุ่งต่างๆที่กำลังมา
ครับ
อีฟานดอเลาะมีธนิสรที่กำลังจะขึ้นชุดใหญ่แล้วมีสุภโชครัตนากร
ครับ อ่า ครับ
ลูกโคคับเมื่อสามปีก่อนนู้นก็ขึ้นมาชุดใหญ่เยอะแล้วเหมือนกัน
อันนี้อันนี้ถามหน่อยว่า วันแรกๆที่พี่เห็นน้องเขาเนี่ย
ครับ
แล้วจนวันหนึ่งน้องเขาขึ้นชุดใหญ่ลงสนามได้ยิงได้ลึกๆแล้วพี่รู้สึกยังไงบ้างในใจตอนนั้นนะมันต้องมีบ้างแหละ
อืมอืม อ่าพี่เล่าวันที่สุพนัทลงชุดใหญ่เกมแรกพี่อยู่ข้างสนามเลยวันนั้น
อ่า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  อืมก่อนนี้ก่อนพี่
อ่า
ลงตัวจริงไหมวันนั้น
วันนั้นลงสำรองกำลังจะเปลี่ยนตัวลงไป
อ่าแล้วใจพี่เนี่ยตอนนั้นรู้สึกยังไงว่าถ้าเกิดเขาได้ลงเนี่ยใจพี่เต้นไหมแรงไหมลุ้นไหม
โอ้ ลุ้นมากนะแบบรู้สึกมันชุ่มชื่นหัวใจนะเออเด็กที่แบบจริงๆพี่พี่มาทำบุรีรัมย์อะเกมแรกก็คือดูยูสิบสามที่สุพนัทแข่งเจอชัยนาทจำได้เลยวันนั้นแข่งที่บางบ่อเสมอหนึ่งหนึ่งแต่ก็เออวันนั้นแม่งสิบสามตอนนี้แม่งสิบแปดเอ้ยตอนนั้นแค่สิบหกย่างสิบเจ็ดเองขึ้นชุดใหญ่แล้วเฮ้ยมันเร็วมากเลยอะ
เออ อ่า อืม อืม อ่า อืม
ดูแบบเออพอลงสนามเราก็มองไอ้แบงค์เฮ้ย เอานะน้อง
อืมอืม
แม่งมีแค่นาทีเดียวก็เอาเอาให้เต็มที่แล้วกันอะไรเงี้ยลงไปวันนั้นอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ครับ อืม
ใช่
ก็พูดถึงนะเต้ก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นโค้ชบอลเยาวชนเหมือนกัน
อืม ครับ
ทุกครั้งที่เด็กเรานะลงชุดใหญ่ได้เนี่ยเอาตรงๆเลยใจเต้นแรงมากกว่ากดดันมากกว่าโค้ชอีกนะพี่
อืม ถูกถูกถูก ถูกถูก
อืม คร่าวๆก่อนกับตัวตำแหน่งของพี่เหลิงในบุรีรัมย์นะครับแต่คราวนี้เส้นของรายการเราต้องคุยเรื่องโค้ชเป็นหลักก่อน
ครับ ครับ อืมอืมอืม อ่าครับแต่พี่ไม่ใช่โค้ชนะ
อ่า อ่า <laughs> ฟุตบอลก่อน
ครับ
ฟุตบอลสไตล์โค้ชเหลิงก่อนพี่เหลืองชอบบอลแบบไหนส่วนตัวเลยนะ
อืม อ่าส่วนตัวนะพี่ชอบบอล possession นะครองบอล
อ่า อ่า
เซตบอลไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย คือ คือถ้าคนรู้จักพี่เล่นเกมยังเซตเลย
อ่า <laughs> ครับ
เล่นเกมเป๊ะเลยโอ้โหเล่นกด
ครับ
X กันปุ่มพังอ่ะ เออแล้วก็ชอบเซตบอลแล้วก็พาบอลขึ้นไป
<laughs> ครับ
จากหลังไปกลางกลางไปหน้าอะไรครับ
อืมก็คือเน้นการเขาแล้วมีระบบที่ชอบไหม
ประมาณนี้นะ ระบบพี่ชอบพี่ชอบสี่สองสามหนึ่งนะ
อืม
ถ้าถ้าพี่พี่คุมทีมนะ มีโอกาสนะ
อืม อืม
อืม
ก็เน้นการเรื่องครอบครองบอลแล้วก็เน้น feel เยอะหน่อย
ใช่ใช่ ถูกถูกถูกครับ
นะมันจะอาจจะอึดอัดบ้างนะบางครั้ง
อ่าถูก
<laughs> อ่า อีกเรื่องหนึ่งนะที่ที่
ครับ
โค้ชเต้เนี่ยได้คุยเบื้องหลังกับพี่เหลืองมาแล้วรู้สึกว่ามันค่อนข้างแปลก
อืม
อ่าฟุตบอลพรีเมียร์ลีก
อือฮึ อ่าครับ
หลายโค้ชเลยนะเต้บอกให้เลยว่าเชียร์โค้ชเต้บอกเลยว่าบางคนเชียร์แมนยูลิเวอร์พูล
อืม
พี่เหลืองเนี่ย เชียร์ทีมอะไรพี่
เซอร์ไพรส์แน่นอนพี่เชียร์นักบุญแดนใต้
<laughs> อ่า
เซาท์แฮมป์ตัน
อ่า
ไม่มีใครเชียร์แน่นอนทีมนี้
กำลังจะบอกเลยว่าเพราะฉะนั้นปีนี้ที่เชียร์ก็น่าจะใจสั่นพอสมควร
<laughs> เกือบไปแล้วก่อนโควิดนี่
<laughs> เออ
หนีตกชั้นอยู่
อ่าพี่พี่เริ่มเชียร์มาตั้งแต่เมื่อไหร่
จริงๆเนี่ยเมื่อก่อนก็คือเด็กๆนะเราก็ดูบอลแต่เด็กๆเมื่อก่อนก็เพื่อนเชียร์แมนยูเพื่อนเชียร์ลิเวอร์พูลกัน
อืม อืม
เราเชียร์อะไรดีวะวันนั้นแม่งเปิดเมื่อก่อนถ่ายช่องเก้ามั้งเราดู พรีเมียร์ลีกปุ๊บเซาท์แฮมป์ตันเจอแมนยูเฮียเลอทีซีเอว่ะแม่งยิงชนะแมนยูว่ะเฮียเออประทับใจไปวันนั้น
อ่าอ่าอ่า แมตช์ลอดขาเนี่ยพี่
เออนั่นแหละครับถูกเลยยิงไตบี้แล้วนะโอ้โหแบบเออแม่งดีว่ะแม่งคลาสสิกดีพี่เซาท์แฮมป์ตันเออเราเชียร์แล้วพอได้ศึกษาทีมเซาท์แฮมป์ตันแม่งเออแม่งเป็นทีมที่พัฒนาเยาวชนด้วย
<laughs> เออ เออ อืม
เต้น่าจะเห็นแบบโอ้โห
ใช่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 
แกเรตเบล ออกเลดแชมเบอร์แลนด์
วอลคอต
วาลคอตโอ
เนาะเด่นเด่นใช่ใช่
ที่ที่มาจากเซาท์แฮมป์ตันอ่ะแล้วก็ออกไปโลดแล่น
อืม
กับทีมอื่นค่อนข้างเยอะแล้ว
ความรู้สึกตลอดที่พี่เชียร์มานะถ้าพี่พูดมาเนี่ยผมเต้มั่นใจเลยว่าเกินแน่ๆสิบห้าปี
อืม อ่าใช่
เนาะที่เชียร์ซันตันมา จนปัจจุบันเนี่ยไอ้อนาอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย
อืม อืม
พี่รู้สึกยังไงบ้างอย่างเต้ยกตัวอย่างนะเต้เชียร์สเปอร์นะ
อ่าครับ
เรียกว่าแพ้จนชินเลยนะพี่จนกว่าจะมาถึงวันนี้เนี่ย
อืมอืม อ่าใช่ใช่ใช่แต่ยุคหลังก็
ตอนมหนึ่งสองสามนี่โดนเพื่อนกดอยู่ข้างเดียวเลยนะจนทุกวันเนี้ยเรียนจบก็แล้วจนทำงานแล้วเพิ่งมาลืมหูลืมตาเขาได้
อ่าถูก อ่า
สำหรับพี่พี่รู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น
มันเหมือนเป็นอะไรอ่ะเป็นคลื่นไหมมีทั้งขึ้นทั้งลง
อ่า อืม
คือแบบจังหวะที่มันดีมันก็ดีใจหายนะแบบอยู่ที่เจ็ดที่แปด
อ่า น่าจะเป็นยุค คูมันเนี่ยแหละ
มันจะมีอ่าถูก
ยุคที่มีอ่าอ่าจะอ่าอ่า
เจมิตี้อะไรนะว่ากองหน้าอะไรเงี้ย เราพอมีจังหวะหนึ่งลงก็ลงเหวก็มีตกชั้นอะไรก็มีเชียร์ได้ทุกอารมณ์เลยตอนนั้น
อ่า อืม เฟลไหมพี่ตอนตกชั้น
ก็นิดนึงนะ เออก็แบบเฮ้ยเอ้ยทีมแม่งแบบไม่น่าตกนะทีมแบบคือตัวทีมมันดีนะแต่แบบตอนโค้ชอาจจะไม่ดีหรือว่าไงอย่างเงี้ยก็
อ่า อืม อืม
ตกชั้นไปแล้วแต่มันกลับขึ้นมาได้ก็จนจนถึงปัจจุบันก็ เออมันยังยืนหยัดอยู่ได้ด้วยด้วยระบบมากกว่านะพี่ว่าตัวผู้เล่นมันแบบไม่ได้แบบดีมากนะ
อ่า แล้ว
อืม
โค้ชตอนนี้โอเคไหม
โค้ชเป็นเยอรมันนะเอ้ยออสเตรียมั้งเฮเซนฮัตเทิลอ่าจากไลป์ซิกใช่ก็ถือว่า
อ่า ที่มาจากไลป์ซิกอ่า
พี่ว่าก็โอเคนะในระดับหนึ่งนะในการทำทีมที่ขนาดเท่านี้ผู้เล่นประมาณนี้นะพี่ว่าโอเค
อืม อืม อืมแล้ววันนั้นรู้สึกยังไงบ้างเนี่ยเจอที่เจอเลสเตอร์ในบ้านรู้กะโอ้หน้าชาเลยไหม
เก้าศูนย์ ตอนเลสเตอร์ก็แอบเชียร์เล็กๆนะ <laughs> ควรรู้จักอยู่นะ
<laughs> อ่า เออ
เออ
ก็โหนะตอนเช้าไม่อยากเจอใครเลยนะพี่ถ้าแพ้ขนาดนั้นนะ
ถูก
กลับมาที่เส้นรายการหน่อย
ครับ
นะครับอ่าจะมีอยู่สองคำถาม
อืมอืม
ที่ที่โค้ชเต้จะต้องถามอ่า
ไฟบังคับไปให้ไหม
ใช่แบบว่าแขกรับเชิญทุกคนเรื่องแรกก่อน พี่เหลืองเนี่ยมีโค้ชในอุดมคติไหมที่เป็นแบบอย่างให้พี่ฝรั่งก็ได้นะ
อืม อ่าอ่าครับ
เออพี่มีไหมที่พี่ชื่นชอบ
จริงๆพี่ชอบใช่ไหมโค้ช ถ้าชอบพี่ชอบอันนี้นะไอ คาร์โลอันเชลอตติ
ส่วนหนึ่งเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าพี่เหลืองนี่ก็เป็นแฟนพันธุ์แท้
ปีศาจแดงดำ
อ่าเอซีมิลานเหมือนกัน
เอซีมิลานด้วยใช่
ใช่
ก็ชอบตั้งแต่ยุคที่ทำได้แชมป์แพ้ลิเวอร์พูลแหละวันนั้นอะจนกลับมาได้แชมป์อีกปีหนึ่งเลย
อ่า
เออแกก็
ครับ
คือ เรียกว่าบอลคล้ายๆที่พี่ต้องการเลยนะครับ
ครับแค่พี่เหลืองพูดนะว่าเชียร์ตั้งแต่ชุดนั้นเนี่ยพูดถึงพี่เหลืองก็มีอะไรให้เซอร์ไพรส์ในชีวิตเยอะกับฟุตบอลนะ
โอ้เยอะเลยครับ
ช็อกเยอะนะไอ้นั่นนำสามศูนย์แพ้ลูกโทษอีก
ใช่ ถูก
เออจนมาเชียร์เซาท์แฮมป์ตันมันก็มีแปลกๆนะเนี่ยโอ้อืม
ถูกถูก มากมาย
พี่
เขา
อันเช่เนี่ยพี่ชอบเขาเพราะอะไร
จริงๆด้วยบุคลิกด้วยนะบุคลิกเขาดูแบบเห็นดูข้างหลังนิ่งๆแต่แบบโอ้เขาเข้มนะจริงๆแล้วอะ
อืม อืม อืม
ถ้าแบบในห้องแต่งตัวอะไรดูเขาแบบค่อนข้างเข้มทีเดียวแล้วก็เรื่องแท็กติกอะไรเขาแบบค่อนข้างโอเคแล้วดูถ้วยตั้งกี่ถ้วยแล้วที่เขาทำได้อะไรเงี้ย
อืม อืม
อืมไม่ว่าทำอยู่ในอิตาลีทำในสเปนหรือไปเยอรมันแชมป์หมดนะ
อืมอืม
อืม
เอ่อก็ส่วนเรื่องคำถามสุดท้ายนะครับเป็นคำถามที่โค้ชทุกคนมารายการต้องตอบอยู่แล้วนะครับอ่าถ้าโค้ชเหลิงเนี่ยมีโอกาสคุมทีม
อืม ครับ
ทีมหนึ่งที่มีงบประมาณมหาศาลมาก
อ่า
อ่า ต้องจัดมาแล้วแข่งกับเขาเนี่ย
อืมอืมอืม
สิบเอ็ดตัว
เสียตัวจริง
ใช่พี่เหลือง
ที่อยากลงใช่ไหม
ใช่พี่เหลืองอยากจะใช้ใคร ใช้อะไรอ่ะเริ่มต้นจากระบบก่อน
อ่าระบบ
ระบบนี่คือคงเป็นระบบสี่สองสามหนึ่ง
เมื่อกี้ที่แจ้งสี่สองสามหนึ่งที่พี่ชอบนะ
นะเอาผู้สาประตูก่อนพี่พี่ชอบใคร
อ่าพี่ประตูพี่ มีในใจสองคนนะก็มี
อืม
พี่แชมป์ศิวรักษ์ก็คือตัวจริงของบุรีรัมย์แล้วก็มีน้องโจนัส
อืม อืม
นพพลละครพลครับที่ติดทีมชาติยูยี่สิบสามของบุรีรัมย์เหมือนกัน
อืมก็ดีกรีก็คือแชมป์โค้ก
ดีกรีทีมแชมป์โค้กครับสองสมัยล่าสุดผู้รักษาประตูยอดเยี่ยม
อืม อืม
แล้วก็นักเตะยอดเยี่ยมโค้กครับปีล่าสุดด้วย
อืม
อืมแต่สุดท้ายพี่ต้องเลือกคนเดียวใช่ไหม
อ่ะต้องคนเดียวพี่เพราะว่าเราเอาทุลงสองคนไม่ได้
อ่า
เออ
เอาคนหนึ่งขอพี่ขอเป็นโจนัสแล้วกัน
อ่า
อ่าเพราะเพราะอยู่กับน้องมาแต่เด็กอ่าแล้วก็เห็นน้องมาพัฒนาการน้องมามีขึ้นมีลงเหมือนกันแต่ก็สุดท้าย
ใช่แต่เด็ก ก็ ถ้ามีโอกาสได้ลงตัวจริงก็คงใจเต้นแรงอีกสักครั้งหนึ่ง
ถูกถูกถูกใช่
อ่าอ่าแบ็คขวาพี่
แบ็คขวาพี่ขอเลือกน้องนุกแลนจักรพันธ์ไพสุวรรณ
อืม
ก็คือได้ได้ร่วมงานกับน้องเขาตอนบอลประเพณี จุฬาธรรมศาสตร์แล้วก็ น้องเขาก็ มีความมุ่งมั่นนะแล้วก็เรื่องการยิงฟรีคิกค่อนข้างดีมากพี่ชอบชอบเหมือนกัน
อืม อ่าแบ็คซ้ายพี่
แบ็กซ้ายพี่ขอเป็น บังดุลแล้วกันอดุลหมื่นสมาน
อืม อืม
แบ็กซ้ายของ ตอนนี้อยู่ประจวบแต่เคยทำงานร่วมกันที่บอลประเพณีเหมือนกันจุฬาเป็นอายุสามเก้าสี่สิบแล้วนะแต่ก็ยังเล่นอยู่ไทยลีกอยู่นะ
อ่า ก็เป็นแบบ ใช่นะเป็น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 แบบอย่างกับนักบอลเนาะเต้เต้เตะบอลทันนะ
ทันอยู่นะ
ทันพี่เขาเพราะบอกว่าคือตอนแรกเราไม่คิดว่า เฮ้ย จะสี่สิบแล้วนะพี่
อืม ใช่ใช่ใช่
นะกับการดูแลร่างกายและทัศนคติแล้วยังเล่นในระดับลีกสูงสุดด้วยนะ
ถูกแล้วก็เป็นตัวอย่างให้น้องๆด้วย
ใช่ใช่ใช่โอเคคราวนี้ประกันหลังตัวกลางสองคน
แบบ เซนเตอร์พี่
อืม
เซนเตอร์ซ้ายแล้วกันเซนเตอร์ซ้ายพี่ขอตุ้ยแล้วกันกรวิทย์
อืม
เซนเตอร์เท้าซ้ายไม่ค่อยมีนะเมืองไทย
อืม ยากพี่ยากยากอืม
อ่าแล้วแบบช่วง peak ก็คืออ่ะ peak จริงๆนะ
อืมอืม
เออผ่านยากจริงๆตัวนี้
อืมอ่ะอีกคนหนึ่ง
เซนเตอร์ขวาพี่ ขอเลือกแบบไม่อวยนะขอเลือกแบงค์ชิติพัฒน์แล้วกัน
อืม
อ่าเอาเล่ขับเลยเออคือ
<laughs> อ่า <laughs> เออ
แต่คือจริงๆพี่เลือกเพราะอะไรเพราะ นี่แหละเห็นปะ
อืม
ให้ในสนามเป็นคนตัดสิน
อืม
ผลงานเขาเอง ไม่ต้องดูอะไรเลยเขาเล่นก็เล่นของเขา
อืม
โซเชียลแม่งตียังไงแม่งก็ ก็เล่นของเขาไปก็เล่นได้จนถึงทุกวันเนี้ย
เอ่อ มิดฟิลด์สามคน
ต้องสองเลยกลางรับสองสี่สองอ่า
อ่ะใช่อ่ะอ่ะอ่ะตัดเกมสองคน
สอง ตัดเกมสองพี่ตัวแรกเลือกไอเกม
อืม อืม
รัตนากรหมาคามิ
อืม
อ่าตัวนี้แม่งพึ่งงานมากคือแบบ
อืม
โอ้แย่งบอลเก่งมากพี่ชอบแม่งมากเลยแบบ ไอ้เหี้ยแม่งบอลอยู่ทางไหนแม่งจะอยู่ตรงนั้นน่ะ
อืม
แย่งได้ตลอด แล้วก็ทำงานกับมันมา
แล้วไม่ค่อยเสียฟาวล์ไม่ค่อยโดนรับใบเหลืองใบแดง
อืมอืม ใช่น้อยมากแล้วจังหวะโฉบขึ้นมายิงก็
อ่ะอันเนี้ยนะที่เราสังเกต อืม
มีเหมือนกันอะไรเงี้ย
อีกคนหนึ่งที่เป็นตัดเกมคู่กัน
อีก อีกคนอาจจะไม่เชิงตัดเกมอาจจะเป็นแบบ ตัวกลางก็คือแบบพี่ชอบพีรดลไอ้นิวพีรดลฉ่ำรัศมีอันนี้ก็จุฬาเหมือนกันได้ร่วมงานคือแบบเป็นมิดฟิลด์สไตล์ที่พี่แบบ
อืม อืม
ชอบที่สุดเลยในเมืองไทยตอนนี้นะ
อืมคือ box to box แล้ว
อืม
นะอ่า
box to box เชื่อมหลังไปหน้าอะไรเงี้ยอ่าใช่
อืมอืม ก็เรียนกับพี่ทำงานด้วยกันที่จุฬาด้วย
ใช่ทำบอลประเพณีครับ
อืม อืมคราวนี้ ตัวลุกสามตัวข้างบนถูกไหมอ่าอ่าหน้าต่ำก่อน
อ่าครับ หน้าต่ำพี่เลือกแบงค์แล้วกันสุพนัทเหมือนตา
อ่า
อันนี้ก็ไม่ต้องมีเหตุผลเลยมั้ง
ใช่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 
<laughs> ทำเจอกันแต่เด็กแล้วก็เห็นพัฒนาการน้องมันก็
อืม ผมก็ว่าตามนั้นนะเพราะว่าช่วงที่ต้องยอมรับว่ากับสโมสรเนี่ย
อ่า อืม
อ่ายังเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงแต่พอทีมชาติเนี่ยโอ้โหชัดเจนเลยนะพี่เต้เรียนโค้ชบีเลเซนนะโค้ชทุกคนแม่งใช่อ่ะใช่เลยแหละ
ถูกถูกถูก ถูก อ่า ชม อืม
นะอ่า วิ่งขวาพี่
อ่าหน้าขวาพี่ขอเป็นพี่ชายเขาแล้วกันสุภโชคสารชาติ
อ่า อืม อืม
เช็คก็ ไม่ต้องบรรยายเหมือนกันวันนี้ตอนนี้ก็
อ่า
top top ของเมืองไทยแล้ว
ใช่ที่คือที่พี่พูดมาเนี่ยมัน มัน มันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสนามด้วย
อืมอืมเราได้ร่วมงานกับเขาด้วยแล้วก็
ใช่
สนามก็ เห็นอยู่ว่าเป็นยังไง
แบบอย่างเยอะนะพี่แบบอย่างเยอะมากๆกับเป็นแรงผลักดันให้เด็กหลายๆคนนะ
อืม ถูกถูกถูก
ในความคิดเต้นะคราวนี้อ่าข้างหน้าซ้าย
ซ้ายพี่ขอเป็นพี่ซอแล้วกันรีซอธีรเทพวิโนไทย
อืม
อืมพี่ร่วมงานเขาบอลประเพณีปีล่าสุดคือแบบเขาเป็นกัปตันทีมด้วยปีนี้แล้วก็ passion เขาเยอะมากในการเล่นความมุ่งมั่นแบบลงไปเก้าสิบนาทีครับโหไฟ
อืม
fighting มากครับ
คราวนี้คนสุดท้าย
หน้าเป้า
ใช่กองหน้าตัวเป้า
พี่ขอเลือกเป็น อ่า เป็นนี่แล้วกันโค้ชของ Academy ยู สิบเก้า ตอนนี้พี่สุแล้วกันสุริยาดอนไทยสง
อืม อ่า
อ่าแชมป์มาไทยลีกกับมกรุงเทพเมืองทองการไฟฟ้าบุรีรัมย์
อืม
พอแชมป์หมดแล้วก็การันตีทีมชาติ
ก็เป็นคนหนึ่งที่
อืม
เล่นตั้งแต่บุรีรัมย์อยู่ลีก
ใช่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 
ข้างล่างไต่ขึ้นมาเนาะ
ก็กลมกล่อมหน่อยนะทีมก็จะแบบมีเก๋าผสมเด็กสดๆไปตรงนี้
จนปัจจุบัน อืมอืม ก็เท่าที่ดูก็
พอไหวไหมเต้
พอไหวไม่เท่าไหร่พี่แต่เรื่องเรื่องค่าใช้จ่ายนะดูนะเดือนเดือนหนึ่งนี้น่ามีหลักหนักอยู่นะ
เจ็ดหลักอัพ
<laughs> โอเคก็ สุดท้ายแล้ววันนี้
อืมอืม
รู้สึกว่า ได้มาคุยกับพี่เหลืองเนี่ยเต้ได้เห็นถึงแง่มุมของคนเบื้องหลังความคิดอะไรต่อมีอะไรแล้วทำรู้สึกได้เลยว่าไม่ไม่ไม่แปลกเลยที่
ครับ อืมอืมอืม อ่า
แบบว่าบุรีรัมย์เป็นสโมสรที่ที่ใหญ่
อืม
มากๆแล้วแบบว่าคนยอมรับทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังด้วย
อ่าอ่า
นะครับสุดท้ายเดี๋ยวเต้อยากให้พี่เหลืองฝากถึง
อืม
สโมสรบุรีรัมย์หน่อย
อ่าก็
ครับ
สุดท้ายก็ ฝากถึงนี่แล้วกันแฟนๆแล้วกันก็อยากให้ติดตามเชียร์สโมสรบุรีรัมย์ไม่ว่าจะเป็นชุดใหญ่หรือ Academy ครับทุกชุด ก็อยากให้ติดตามตลอดปีนี้ปีหน้าและต่อไปครับก็แฟนกูสิบสองนะทุกคน
อืม
ให้เข้ามาเชียร์กันให้กำลังใจเยอะครับตรงนี้
เข้าข้าวก็ไม่เข้าแหละเบื้องต้นก็จะกลับมาเตะวันที่สิบสาม
สิบสองกันยา
สิบสามใช่ไหมบี
อ่าสิบสอง สิบสามกันยาครับ
ใช่จะไปเยือนบางกอกกล๊าส
ชุดใหญ่ ใช่ครับ
เนาะอ่า บี จี ปทุมบุรีรัมย์จะไปเยือนนะครับอ่าช่วงท้ายของรายการนะครับเดี๋ยวเต้ก็มีเสื้อจากสปอนเซอร์
บีจีปทุมใช่ อืม
นะครับมาให้พี่เหลืองด้วยนะครับเป็นสปอนเซอร์สวยๆจากแบรนด์ เอ ที เอ นะครับเป็นสปอนเซอร์หลักของรายการนะครับก็จะมอบให้พี่เหลืองเป็นที่ระลึกไว้หน่อยนะครับ
อ๋อ อ่าครับ สวยงาม
<laughs> อ่า ก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็ได้รับข่าวสารแล้วก็ข้อมูลแล้วก็น่าจะสนุกพอสมควรนะครับแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าโค้ชเต้จะไปสัมภาษณ์โค้ชคนไหนนะครับก็ฝากติดตามรายการ
อ่าครับ
Overhead Coach ด้วยนะครับในช่อง Overhead Kick Channel นะครับแล้วก็ฝากติดตามทางช่องรายการเราด้วยนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยต้องขอขอบคุณเจ้าของสถานที่ที่นี้ด้วยนะครับช็อปบุรีรัมย์ที่สยามใช่นะครับแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกคนเลยนะครับที่ทำให้รายการไปข้างหน้าได้แล้วสัปดาห์หน้าโค้ชเต้จะไปสัมภาษณ์ใครฝากติดตามด้วยครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สยามสแควร์ สวัสดีครับ